ส
สวัสด
วัสดีครั
ี คร
ับ
บ
วันนี้น้องยายใหม่จะมาเล่นเกม
ถ่ายภาพปริศนา
ถ่ายภาพปริศนา คือให้หนูวาดรูป
แล้วไงต่อคะ
แล้วให้
แล้วให้
นี่ไทยหมด
ให้ทายหมดเลยให้
เจ้าเกมาสันกายตันไทย
ให้ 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 ให้พี่มาสันทายคนเดียว
<laughs> คือจะให้น้องเยี่ยมไหมเป็นคนวาดนะคะ แล้วก็ ให้ทั้งหมดนี้เป็นคนทายว่าสิ่งที่น้องเยี่ยมไหมวาดคือรูปอะไรนะคะ
หนูจะวาดแล้วนะคะ
อ่ะ
แอบอกแม่ดาแอที่ได้ไม่เปลี่ยนคำว่าที่วาดอะไร
อ่ะเดี๋ยวหนูต้องบอกแม่ หนูต้องคิดไว้ก่อนว่าหนูจะเดี๋ยวแม่จะบอกหนูว่าให้หนูวาดรูปอะไรดีกว่าเนาะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวมานั่งตรงนี้กันมานั่งตรงนี้กัน นอนกลางดินกินกลางทรายเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยว เอาคำแรกนะ เดี๋ยวแม่จะบอกให้หนูวาดรูปอะไรมาหนูแม่แม่จะบอก วาดหนูวาดรูปรถจักรยานนะลูกนะ เอ้าหนูก็วาดไปเลยวงกลมเดี๋ยวเราไม่เอาดีกว่า วาดรูป วาดรูปอะไรที่หนูวาดได้
วาดรูป วาดวาดรูปแม่ไก่
วาดรูปไก่ใช่ไหม วาดรูปไก่นะอ่าโอเค
รู้เลย
รู้เลย
เอาไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
เอา
รู้เลย รู้เลย
แล้วอะไรต่อ
เฮ้ย
รู้
รู้
เลยรู้เลย
เลย เออชัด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 ครับ
อะไร
รู้เลยรู้เลย
แต่ว่า รู้เลย
รู้
เอ้ย
เลย รู้แล้วสลับ รู้เลย
แล้วอะไรอีกลูกหมดยัง มีอะไรอีก
รู้เลย
รู้แล้วเลย
มีอะไรอีก
รู้เลย
โอ้ยรู้แล้ว
พี่ไม่แน่ไม่ใช่คนน่ะ
อะไรลูก
อะไร
พอยังหมดหรือยังพอยังเริ่มจากพี่กายก่อน
ไก่
กายถูกไหมคะ
ไม่
ถูกสิ ก็แม่คนบอกให้หนูวาดรูปกาย
ยังไม่ได้ทายกันหมดเลยเนี่ย
เอ้าก็ทายก็ทายก็เลี้ยงทีละคนไงก็ให้กายทายก่อนก่อนไง
อ๋อถูกใจกายมาเป็น
เอาก็ทำไมมันมีตรงนี้มันเป็นเหมือนลูก
ก็แม่บอกให้หนูวาดรูปไก่ไง หนูจะบอกว่าไม่ใช่ได้ยังไงล่ะ
แล้วทำไมมันไม่เป็นปีกแล้ว
อ้าวมาคำใบ้ที่สอง
ดักมันละ
เรามาดูกันว่าเขาจะวาดอะไร
ที่มาตั้งตอบหามเราหามตอบไปเบ้อ
เฮ้ย
เขาตอบเรียงทีละคนรู้เรียง รู้ละไม่ใช่ป้าย
เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อ้าวตอบค่ะ
มาสั่น
เริ่มจากพี่มาซันค่ะ
อะไรวะ
พี่มาซันนั่งลง
รู้ละรู้ละ
อะไร
ไม้แขวนเสื้อ
ใช่ไหม
พี่
อ่า พี่ก้าว
โน่ เฮ้ย
อะไร
พี่จะรู้ยัง
ยัง
หนึ่ง ห้าวินะให้
ไม่เห็นเสื้อ
ให้เวลาตอบห้าวิหนึ่ง
ไม่เห็นเสื้อ
ไม่ใช่พี่ตัน หนึ่ง สอง สาม
อืมอัน
สี่
ผี
ไม่ใช่
ข้าว รู้ละข้าว
อะไรนะ ไม่ใช่
มั่ว
ปลาหมึก
ไม่ใช่ พี่มาซันเดี๋ยว
ตอบแล้วนะ อย่า
หมวก
ไม่ใช่ พี่เก้าหนึ่ง
สอง
อะไรวะรู้
สอง
สาม
รู้แล้วมั้งรู้แล้ว
ให้เวลาให้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ให้เวลาสิบนาที
เร็ว งู
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะว่ารูปที่น้องยายไหมวาดรูปนี้คือรูปอะไรคะ
รู้แล้ว
ป่า อ่ะอ่ะ
หมาอะไรอยู่เนี่ย
หวัดก็หัวนี่วะ
เออว่า
หวัดก็หัว
ว่าว่าเออมาหมาหมากับหัว ว่าหมาคลอยขึ้นบน
พี่พี่ก็ว่าอยู่มันมันไม่มันไม่มันเป็นสัตว์น้ำแล้วมันจะเป็นอะไรได้อีกนอกจากป่า
เอ๊ยยังไม่รู้เลยตอบเลยยังไม่ตอบล่ะ
อ้าว ก็เขาบอกไงว่าถ่ายภาพปริศนาไงปริศนาจาก เอเป็นคนวาดเนี่ย
รู้เลย
มาแล้วได้แล้ว
อะไรเสร็จหรือยัง
แล้วก็ อันนี้ นี้ แล้วก็
เอาพากันนั่งลงเดี๋ยวค่อยดู
อ๋อ รู้แล้ว
นั่งลงเดี๋ยวค่อยดู
รู้แล้ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
คืออะไรวะ
นั่งลง
คืออะไรวะ
ที่หนูใส่ประจำน่ะนะ
อ่ะพี่กาย
รองเท้า
<laughs>
ใช่ไหม
รองเท้าอะไรเต็มเต็ม
รองเท้าแตะ
ไม่ใช่
พี่มันไอ้มันสั้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ลง
เอาเร็วมาซันเร็วหนึ่ง สอง
ส้นสูง
สามไม่ใช่
รองเท้า
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะโด
หนึ่ง
ลง
ริเบ
สอง
รองเท้า
มั่ว
สาม
รองเท้าโดริเบโดริเบ
อุ้ย
ไม่ใช่
ตายเกมน่ะไม่ตาตัน
หนึ่ง
รองเท้าเอลซ่า
สอง สาม
รู้แล้วรองเท้าผ้าใบ
นั่งลง
รองเท้าผ้าใบใช่ไหม
ไม่ใช่หนึ่ง
รองเท้าอะไรวะตายมาสั้นน่ะ
สอง
อ๋อรู้แล้ว
สาม
ยอมไหน
สี่
ลงปีก
ห้า
ตายเจ้า
เก้า
รู้แล้ว
มาจันมานั่งดีๆ
รู้ แล้วตายเจ้า
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม
รองเท้า
สี่
สี่
รองเท้า
ห้า
ห้า
รองเท้าหก
อ่าพี่ตันหนึ่ง
เจ็ด
รองเท้า
สอง สาม
เต้น
ไม่ใช่
รองเท้าสกูตเตอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่กูถ่ายไปแล้ว
หนึ่ง
เออไม่ใช่สกูตเตอร์ยังมั่ว
สอง สาม
โดริเบ
สี่ ห้า มาจัน
ลง
หนึ่ง สอง
รองเท้าผ้าใบ
ไม่ใช่ หนึ่ง
เอายังอ่ะ
สอง
รองเท้านักเรียน
ถูกต้อง
รองเท้านักเรียนที่หนูใส่ประจำ
เออรองเท้านักเรียน
รองเท้านักเรียนอะไรวะ
รองเท้านักเรียน
ไม่เห็นมีสายเลย
ก็นั่นไงสาย
เออรองเท้าผู้หญิง
รองเท้าที่แหลกตรงนี้ตึก
ถ่ายภาพปริศนา อ้าว เกมนี้เป็นเกมทายภาพปริศนาของเรานะคะ
สวยมาก เร็วทำไมเร็ว
เกมสนุกสนุกของเราในวันหยุด ชดเชยวันแม่เนาะแล้วก็หาเกมสนุกๆมาเล่น เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไร คอยติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเยมไหมในช่อง Kids Snook ด้วยนะคะ อ้าว เดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บายบาย